ออกนอก เรื่องทิ้งเสีย สุภาพสตรีท่านหนึ่งเป็นชนชั้นครูบาอาจารย์ เมื่อฟังธรรมปฏิบัติจากหลวงปู่จบแล้วก็อยากทราบถึงวิธีไว้ทุกข์ที่ถูกต้องตามธรรมเนียม เขาจึงพูดปรารภต่อไปอีกว่า คนสมัยนี้ไว้ทุกข์ไม่ค่อยจะถูกต้องและตรงกัน ทั้งๆที่สมัยรัชกาลที่หกท่านทำไว้เป็นแบบอย่างดีอยู่แล้ว เช่นเมื่อมีญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ถึงแก่กรรมลงก็ให้ไว้ทุกข์เจ็ดวันบ้างห้าสิบวันบ้างร้อยวันบ้าง แต่ปรากฏว่าคนทุกวันนี้ทำอะไรรู้สึกว่าลักลั่นกันไม่เป็นระเบียบ ดิฉันจึงขอเรียนถามหลวงปู่ว่าการไว้ทุกข์ที่ถูกต้องนั้นควรไว้อย่างไรเจ้าคะ หลวงปู่บอกว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้เมื่อรู้แล้วให้ละเสียไปไว้มันทำไม